สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับที่ผมกันในช่อง Bang3 Gamer ครับวันนี้ครับผมก็จะมาสอนระบบ command กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับ command ทีมกันอีกแล้วครับก็ต้องบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสอนทำระบบ command ทีมนะครับแจก add-on ทีมระบบ reset ทีมทุกอย่างเนี่ยผมสอนไปหมดแล้วเนาะแต่ระบบที่เราทำกันมานะครับมันก็ยังมีช่องโหว่อยู่นิดหน่อยนะครับก็คือระบบทีมเต็มนั่นเองก็ใน part ก่อนอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้สอนทำระบบทีมเต็มเนาะซึ่งถ้าเกิดเอาไปเปิดในเซิร์ฟจริงๆเนี่ยอาจจะมีคนเกรียนครับแล้วก็เข้าไปในทีมเพิ่มเติมได้ตอนที่ทีมยังเล่นตอนที่แบบเกมยังเล่นอยู่อะ ซึ่งวันนี้นะผมจะมาพาทำให้ command ระบบทีมของเราเนี่ยสมบูรณ์ครับแล้วก็สามารถเปิดในเซิร์ฟได้เลยกันเกรียนเนาะกันคนแบบไปเข้าทีมตอนเริ่มเกมไปแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับต้องไปต่อในคลิปสอนทำ command ระบบ Victory เนาะ command ชัยชนะนั่นเองอันนี้ต้องรอก่อนนะเพราะว่ามันจะมี command บางส่วนเกี่ยวข้องกับ command ชัยชนะครับซึ่งผมจะทำคลิปสอนในอนาคตคลิปนี้จะเกือบสมบูรณ์ครับและจะไปสมบูรณ์ในคลิป command ชัยชนะเนาะ ก่อนจะไปเริ่มทำ command นะครับก็แนะนำว่าใครที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่เคยดูคลิปสอนทำระบบทีมเนี่ยผมมีหลาย part นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปแจก add-on หรือคลิปสอนทำตั้งแต่เริ่มนะก็เห็นไหมระบบข้างหลังอันเนี้ยผมมีคลิปสอนทำหมดเลยนะครับแนะนำให้ไปดูก่อนนะยิ่งมือใหม่ต้องไปเลยครับเพราะระบบทีมค่อนข้างจะซับซ้อนเนาะก็ถ้าเกิดแบบไม่ไปดูกันเนี่ยน่าจะงงกันแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายเนาะไปดูก่อนได้เลยครับไม่งั้นงงแน่นอนโอเคครับเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาแก้ command ไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับจุดที่เราต้องแก้นะครับก็จะมีทั้งหมด3จุดนะครับก็จะเป็นจุดนี้1 2 3เห็นไหมครับที่ผม mark เป็นบล็อก emerald ไว้เห็นปะตรงนี้คือจุดที่เราต้องแก้ command เนาะต้องมีการสับ command กันนิดหน่อยนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยส่วนระบบตรวจสอบทีมตรงนี้นะผมทำการเปลี่ยนนิดหน่อยเนาะผมทำการปรับทีมสีเหลืองเป็น2คนครับคลิปที่แล้วผมใส่เป็น1คนเพื่อความสะดวกเนาะตอนนี้ผมปรับเป็น2นะครับแล้วก็ทีมสีฟ้าผมเลือกเป็น1คนเหมือนเดิมเนาะผมก็มีคน test แค่3คนนี่แหละก็เลยตั้งได้แค่นี้นะครับเห็นไหมอ่ะโอเคก็อันนี้ผมมาเปิดผมมาเอาให้ดูนะว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะปิดไปเลย ปิดเรียบร้อยนะครับปุ๊บอย่างที่เคยอธิบายแล้วนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนเลขทีมตรงนี้เห็นปะทีมเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนไปใช่ไหม command ตรงนี้ command TP ตรงนี้นะผมนะก็จะเปลี่ยนด้วยเนาะก็เมื่อกี้ผมเปลี่ยนสีเหลืองใช่ปะอันนี้สีเหลืองนะเข้าไปปุ๊บเห็นไหมตรง C นะครับ C คือจำนวนคนเนาะตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับตอนแรกมาเป็น1ใช่ปะผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น2นะให้มันตรงกับตรงนู้น ส่วนสีฟ้าใช่ปะสีฟ้าผมเป็น1คนเหมือนเดิมผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนเห็นปะก็เป็น1อยู่แล้วนะผมนะประมาณนี้จำไว้นะครับถ้าเกิดมีการปรับทีมตรงนู้นตรงนี้ต้องมีการเปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับผมเปลี่ยนเป็น2ตรงกันแล้ว ส่วน command tag team ตรงนี้ครับก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันเนาะเอาเปลี่ยนสีเหลืองใช่ไหมมาดูสีเหลืองอันนี้เห็นปะสีเหลืองก็เปลี่ยนเป็น2เหมือนกันครับเห็นไหม tag team นะ tag team 1ของสีเหลืองผมใส่เป็น2คนเห็นปะ สีฟ้าข้างบน เหมือนเดิมเป็น1นะครับผมนะก็หลักๆที่ต้องเปลี่ยนก็จะมี3จุดเนาะตรงนี้ตรงนี้ command TP แล้วก็ command tag นะครับผมอันที่ต้องเปลี่ยนนะเวลาเพิ่มคนจำนวนทีมตรงนี้ครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วเนาะจะกำหนดเป็นทีมแบบ3ชน3 2ชน2อะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับเป็น4แบบ4คนชน4คนก็ได้นะแบบ 4v4 อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับไปกำหนดเองได้เลย ตอนนี้นะครับเราปรับจำนวนคนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาย้าย command กันนะครับ สำหรับจุดแรกนะครับจะเป็น command remove เนาะเห็นไหมตรงนี้นะครับผมนะคือตอนนี้เนี่ยตอนแรกผมเอามา remove ตรงนี้เลยใช่ไหมแต่ในกรณีเนี้ยเราจะต้องเอา remove เนี่ยไป combine กับต้องเอา remove นะไปผสมกับระบบ victory command นะครับคือเราจะทำให้มันจบเกมก่อนใช่ไหมพอมีคนชนะปุ๊บเนี่ยเราค่อย remove tag ครับ อันนี้ในเซิร์ฟเวอร์ต้องเป็นแบบนี้นะครับผมนะก็คือ tag จะถูก remove 100% หลังจากที่จบเกมแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเนี่ยเราต้องเอา command ตรงนี้ออกมาไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปรวมในคลิปต่อไปในคลิป command victory หรือ command ชัยชนะครับอันนี้เอา command ออกมาพักไว้ก่อนเลยทีนี้เดี๋ยวผมจะก๊อป command ตรงนี้ไปเซฟไว้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวเราวาง command ออกมา 1 2แล้วก็ก๊อปไปวางเลยครับกดบวกนะครับแล้วก็กด Ctrl C Ctrl A ก่อนครับ Ctrl A Ctrl C คัดลอกมาเนาะวางครับปุ๊บทีนี้อีกอันนึงก๊อปมาวางครับ Ctrl A Ctrl C ไปวางไว้ครับปุ๊บเท่านี้ก็ได้แล้วนะเห็นไหมอันนี้ของทีม1นะ remove ทีม1แล้วก็ remove ทีม2ครับเราเซฟไว้เลยนะตรงนี้จำไว้นะครับก็เป็น command ตรงนี้เราเซฟไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปทำต่อกันในคลิปต่อๆไปนะครับพอเราเซฟ command เสร็จแล้วนะให้ทำการเข้าไปลบคำสั่งนะทุกคนกดบวกไปนะกดลบคำสั่งเลยครับปุ๊บลบให้โล่งเลยนะ2อันนี้นะ ลบให้โล่งเลยครับ ลบ2อันให้เสร็จนะครับผมให้เหลือว่าง2อันนะอันล่างไม่เกี่ยวนะเอาแค่2อันบนนะครับทีนี้ครับเราทำการย้าย command tag เนาะเห็นไหมadd tag นะตรงนี้ ย้าย add tag 2อันนี้นะของทีม1กับทีม2นะไปไว้ในนี้ เห็นปะ ก็เราจะย้ายตรงนี้ไปไว้ตรงนี้เลยนะครับโอเคตรงนี้ก็ผมว่าทุกคนเข้าใจนะผมจะเร่งภาพแล้วกันครับเริ่มย้ายเลย ตอนนี้ผมย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม นี่นะทีม1นะทีม1 add นะครับ add ทีม1แล้วก็ตรงนี้เป็น add ทีม2เห็นไหมครับเป็น add ทีม2นะตรงนี้ครบแล้วเห็นปะพอเราวางครบนะครับตรงนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วทุบทิ้งเลยนะครับปึ๊บปึ๊บทุบไปเลยเนาะเพราะว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับเราย้ายมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทำ command ส่วนต่อไปกัน ทีนี้นะครับให้ทำการเตรียม command กับ redstone repeater มานะแล้วทำการวางตามผมครับตรงนี้นะครับทำการวางตามผมไปนะให้มาตรงนี้นะมาตรงนี้วาง1อัน2อันเนาะแล้วก็ command ครับ1อันอย่างนี้ทีนี้ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมา command ตรงนี้นะกดย่อครับกดย่อนะ1 2แล้วก็ทำการเข้าไปตั้งค่า command ครับเป็น chain conditional awaitive ครับอีกอันนึงตั้งเหมือนกันเลย chain conditional awaitive นะพอตั้งครบเดี๋ยวเราไปวาง command กันครับระบบตรงนี้นะครับเราจะทำการป้องกันไม่ให้คนเข้าทีมตอนที่ทีมเริ่มเกมไปแล้วนะครับเพื่อความสะดวกนะไปทำการวางตามผมก่อนนะ นี่วางอย่างนี้ก่อนนะครับ1 2อย่างนี้แล้วก็เอาเป็นสีเหลืองกับสีฟ้าอย่างนี้นะครับผมทีนี้เอาปุ่มนะครับมาแปะให้เรียบร้อยนะตรงนี้คือผมทำเพื่อความสะดวกนะครับผม โอเคทำการวางแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยให้ทำการทุบพรมทุกคนทุบพรมตรงทางเข้าตรงนี้นะทุบออกเลยครับ ทุบให้มันเห็นบล็อกตรงนี้ที่เราทำไว้ตัวจับใช่ปะทุบอย่างนี้เลยครับฝั่งนี้เหมือนกันทุบเปิดเลยนะครับ ทีนี้ก็ทุบบล็อกตรงนี้ไปด้วย บล็อกตัวจับนะจำไว้นะเราใช้บล็อก prismarine นะทุกคนตรงนี้ก็จำไว้ด้วยนะว่าเราใช้บล็อกอะไรนะบล็อก prismarine นะตรงนี้เป็นบล็อก deep stone เนาะเห็นปะ prismarine กับ deep stone ทุบไปให้เสร็จนะครับปึ๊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 บทีนี้มาตัว command สีเหลืองครับเห็นไหม command สีเหลืองนะเข้าไปอันแรกครับแล้วทำการพิมพ์ทับ fill ครับทับ fill เนาะตรงนี้เราจะใส่พิกัดครับพิกัดที่เราจะใส่นะจะพิกัดหัวกับพิกัดท้ายตรงนี้เพื่อให้มันเติมบล็อกหรือลบบล็อกตรงนี้ได้นะครับผมโอเคเข้าไปเริ่มพิกัดแรกก่อนตรงนี้ เห็นป่ะตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม-8 -61 -161นะครับผมนะอ่ะชัวร์พิกัดแล้วก็ไปใส่กันทุกคนอ่ะเติมมาต่อเลยครับเว้นวรรค-8 -61 -161นะครับอ่ะทีนี้เว้นวรรคแล้วใส่ต่อเนาะจุดที่2เมื่อกี้เอาจุดแรกนะอ่ะจุดปลายครับตรงนี้เนาะเห็นไหม-8 -61 -157นะผมนะอ่ะอันสุดท้ายเป็น-157นะ-8 -61 -157นะครับอ่ะทีนี้ก็ทำการใส่เป็นชื่อบล็อกdirt บล็อกดินเนาะเราทำการเปลี่ยนตรงนี้เป็นบล็อกดินครับเมื่อเข้ามาพร้อมแล้วลองกดปุ่มดูครับปึ๊บลองวิ่งมาดูอ่ะเห็นไหมตรงนี้ต้องโดนเติมเป็นบล็อกดินนะทุกคนอ่ะอันนี้เป็นอันใช้ได้ครับทีนี้ครับทำการก๊อป command ครับก๊อป command นี้เนาะใช้ได้ใช่ไหมก๊อปมาครับแล้ววางอีกอันนึง อ่ะปึ๊บทีนี้ทำการเปลี่ยนเป็นชื่อบล็อกเดิมครับสีเหลืองเป็นบล็อกอะไรสีเหลืองผมตั้งเป็นบล็อก dripstone เนาะอ่ะเขียนไปครับ dripstone อ่ะ dripstone block แบบนี้นะครับทีนี้ออกแล้วลองกดดูเฟิบวิ่งไปดูนี่เห็นไหมวิ่งไปดูแล้วต้องเป็นอย่างนี้นะเปลี่ยนเป็นต้องเปลี่ยนอย่างนี้ได้กดอันแรกเป็นดินกดอัน2เป็น dripstone ส่วนฝั่งสีฟ้าเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับเป็นคำสั่ง fill เนาะพิกัดหัวแล้วก็พิกัดท้ายนะผมนะแล้วก็ไปไว้ตรง command ตรงนู้นเห็นปะข้างหลังน่ะอ่ะโอเคตรงนี้ผมเร่งภาพแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ผมทำการทำของทีมสีฟ้าเสร็จแล้วทุกคนเห็นปะมันจะเหมือนกันเลยนะคือมันแบบมันเหมือนกันเลยทุกคนหัวท้ายเหมือนกันนะอันนี้เป็นบล็อก dirt บล็อกดินนะแล้วก็อันนี้เป็นบล็อก prismarine ของสีฟ้าเห็นปะ มันก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยจะลอง test ให้ดูนะฮะปึ๊บ บล็อกดินนะทุกคนปึ๊บ prismarine ประมาณนี้ครับพอคำสั่งพร้อมแล้วนะครับให้ทำการก๊อป command dirt นะ command บล็อกดินนะครับก๊อปไปเลยปึ๊บแล้วก็เอาไปวางตรงนี้ไอตรงที่เราทำใหม่อะครับนี่ตรงนี้นะทุกคนวางเลยครับปึ๊บอันนี้หนึ่งอันนะของสีเหลืองเรียบร้อยสีฟ้าต่อสีฟ้านี้ครับก๊อปมาฟึบ ไปวางที่2ครับอันนี้ครับทุกคนเข้าเลยวางฟึบทีนี้เรียบร้อยทั้งสีฟ้าและทั้งสีเหลืองสีเหลืองก่อนแล้วก็สีฟ้านะผมนะครบเรียบร้อยนะ2สีตัว S ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้กดผิดนะลบออกเลย ทีนี้ครับก็เหลืออันสุดท้ายนะครับอันตรงนี้เนาะตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วมาดูตรงนี้ต่อนะอันนี้เนี่ยจะพิมพ์ยาวๆแปลกๆนิดนึงครับเราไปเริ่มกันเลยทุกคนอันนี้ครับจะเป็นคำสั่ง TP นะครับโดยเราจะ TP คนที่ไม่มีแท็กออกนะครับก็จะเป็นทับ TP @a เนาะพิกัดตรงนี้คือตรงไหนหรอพิกัดตรงนี้นะครับคือตรงนี้ นี่นะผมนะจุดศูนย์กลางนะครับผมจุดศูนย์กลางของตรงนี้นะฮะ จุดศูนย์กลางของทีมนะผมนะเห็นไหม-5 -59 -159เนาะดูครับ-5 -59 -159นะครับพิกัดจุดศูนย์กลางส่วนตรง r เท่ากับ14ตรงนี้ก็คือรัศมีจากจุดศูนย์กลางเนาะผมตั้งเป็น14บล็อกครับหลังจากนั้นใส่สัญลักษณ์คอมมาแท็กเท่ากับแล้วก็เห็นตรงนี้ปะ อันนี้สำคัญมากเลยครับสัญลักษณ์ตกใจครับสัญลักษณ์ตกใจเนี่ยใช้ในการแบบตรวจสอบว่าไม่เอาอันนี้โอเคไหมสัญลักษณ์ตกใจเนี่ยใช้ในการคั่นว่าเป็นการไม่เอาเนาะก็คือเราไม่เอาแท็กทีม1และแท็กทีม2ครับก็คือไม่ TP คนที่มีแท็กทีม1กับแท็กทีม2 แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีเนี่ยให้ TP หมดเลยนะผมตั้งไป @a เห็นปะ @a ก็คือผมจะลองอ่านคำสั่งให้ฟังนะ เป็น TP ทุกคนในระยะนี้รัศมี 14 บล็อกที่ไม่มีแท็กทีม 1 หรือทีม 2 นะครับ ไปที่พิกัดนี้ นี่คือการอ่าน command ถูกต้องส่วนพิกัดตรงนี้พิกัดตรงไหนหรอ อันนี้คือพิกัดที่จะเด้งคนออกเนาะผมให้คนเนี่ยเด้งมาตรงนี้
โอเค
คือสมมติมีคนมาออยู่นี้ใช่ไหมเนี่ยมีคนมายืนอยู่นี้ใช่ไหมเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยจะเด้งคนที่ไม่เกี่ยวนะครับออกมายืนตรงนี้โอเคไหมดูพิกัด-5นี่ผมให้มันสูงขึ้นมาหน่อย-5 -5 6แล้วก็เนี่ยเห็นไหมนี่ผมนะ-5 -5 5 170เห็นปะพิกัดตรงกันนะแค่สูงขึ้นไปนิดนึงเห็นปะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น command เด้งคนออกเนาะแล้วก็จะไม่เด้งคนที่อยู่ในทีมด้วยใครอยู่ทีม1ทีม2ไม่เกี่ยวครับจะเด้งเฉพาะคนที่เป็นคนโกงคนเกรียนเอาง่ายๆจะเด้งไปที่พิกัดนี้นะครับโอเคครับพอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยทำการก๊อป command ครับก๊อปไปนะปึ๊บทีนี้ผมจะลอง test ดูครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมายืนแถวๆนี้ นี่ยืนแถวบริเวณนี้เลยแบบเหมือนจะแย่งเข้านะแต่ไม่ได้เข้าตอนนี้เนี่ยในตัวผมไม่มีคำสั่งแท็กนะครับไม่มีแท็กทีม1และไม่มีแท็กทีม2ด้วยผมเป็นเสมือนคนทั่วไปที่พยายามจะมาแย่งเข้านะตอนนี้ทีนี้ลองพิมพ์ดูวางคำสั่งเมื่อกี้ลงไปครับปุ๊บแล้วกด run นะทุกคนป๊อปเห็นไหมมันจะเด้งแบบนี้เลยครับเอาใหม่นะฟึบนี่จะเด้งออกมาแบบนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะทีนี้ครับเราก็ทำการปิดครับ ปิดได้เลยเนาะเสร็จแล้ว ปึ๊บแล้วก็ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้ไปตามเพื่อนมา test เลยครับของผมต้องใช้3คนเลยนะใครทำตามผมเป๊ะต้องมีเพื่อน3คนในการ test นะครับเมื่อกี้รีบไปหน่อยลืมบอกไปนิดนึงนะฮะตรงนี้เนี่ยเช็คให้ดีครับว่าบล็อกเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นบล็อกไอ้นี่ยังเห็นปะมันใช่บล็อกที่ตรวจสอบยังเนาะถ้ายังไม่เปลี่ยนก็มากดตรงนี้ครับนี่อันหลังเห็นปะมันก็จะเปลี่ยนให้แล้วเห็นไหมทีนี้ค่อยอุดครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะ เรียบร้อยทุกคนทีนี้แหละพร้อม ตอนนี้ครับรวมเพื่อนผมนะครับครบ3คนเรียบร้อยเนาะรวมผมด้วยนะผมแล้วก็เพื่อนอีก2คนเป็น3คนครับทีนี้ผมจะเข้าสีฟ้าครับปึ๊บแล้วก็สีเหลืองเนี่ยผมตั้งเป็น2คนผมก็ต้องเอาเข้า2คนนะทุกคนปุ๊บเห็นไหมยังไม่เริ่มเกมครับต้องอีกคนนึงด้วยอีกคนนึง ปึ๊บ ครบ3คนนะครับทีนี้เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง จะเล่นเกมได้ปกติไหมฟึบตอนนี้เนี่ยเล่นเกมได้ปกตินะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นภาพเนาะ ทีนี้นะครับผมจะลองบินออกไปดูนะครับว่าถ้ามีคนไปเหยียบเข้าตอนนี้เข้าได้ไหมทุกคนดูนะ นี่ เข้าไม่ได้แล้วเห็นปะคือเวลาเริ่มเกมเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะเห็นไหมมีคนอยู่ตรงนู้นนะเริ่มเกมอยู่นะเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วครับเนี่ยเหยียบเถอะทั้งสองฝั่งเลยเข้าไม่ได้แล้วนะครับผมนะเพราะว่าเกมเริ่มอยู่เนาะส่วนคำสั่ง add on team ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับเห็นไหม เห็นไหมคนทีมเดียวกันจะตีกันไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมล่ะเห็นไหมผมเป็นอีกทีมนะผมตีได้นะครับนี่ตีได้เลยปกตินะครับผมนะก็บอกเลยว่าตอนนี้โคตรเจ๋งนะฮะ ทีนี้นะครับผมจะมาทดสอบให้ดูบ้างนะว่าถ้าเกิดคนแบบมันมีคนจะเหลี่ยมเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นระบบที่ผมทำมาเพื่อทดสอบนะ ปุ๊บอันนี้จะแบบ 1v1 นะครับผมจะให้น้องคนนึงเข้าฝั่งนู้นปุ๊บเริ่มเกมเห็นไหมเห็นไหม อีกคนจะโดนเตะไปนู่นเลยนะครับยังไม่ทันวิ่งเลยเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่คือระบบเด้งนะผมนะคือมันจะเด้งออกไปเลยนะครับทีนี้ผมจะลองเป็นคนโดนบ้างนะครับจะให้อีก2คนเข้าไปนะเราดูมุมมองของคนโดนครับปึ๊บ อีกคนนึงเข้าไปเลย ปุ๊บนี่น้องนะจะโดนถีบแบบนี้เลยนะครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้นะครับระบบ command ทีมของเราก็เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเหลืออยู่แค่ตอนนี้ครับเหลืออยู่แค่ประมาณ 2 ส่วนเท่านั้นครับที่ยังไม่ได้ทำเนาะซึ่งต้องรอไปทำในคลิปสอนทำ command victory หรือ command ชัยชนะเนาะมันต้องเอาไปผสมกันครับมันถึงจะสมบูรณ์แบบซึ่งก็คือ command remove ตรงนี้ remove ที่เราcopy เอาไว้นะอันนี้ก็เดี๋ยวรอค่อยพักไว้ทำคลิปต่อๆไปนะครับส่วนอันนึงคือตรงนี้อันนี้คืออันที่2ครับซึ่งจะเป็น command set block คืนเห็นไหม set prismarine คืนกับ set ไอตัว dripstone คืนไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องเอาไป combine กับระบบ Victory เหมือนกันนะก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันต่อใน part หน้าๆครับ tag ออกเรียบร้อยหรือ fill block คืนเรียบร้อยด้วยการกดเองเนี่ยตอนนี้เราก็สามารถเริ่มเกมใหม่ได้นะแต่ตอนนี้มันยังแบบเป็นระบบอัตโนมือไงต้องใช้มือกดเองใช่ไหมเดี๋ยว part ต่อไปเราจะไปทำให้มันอัตโนมัติด้วยการเอาไปใส่กับ command Victory ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมกันด้วยนะครับก็เป็นการสอนทำคำสั่งระบบทีมเนาะก็เรียกว่ายาวนานพอสมควรเลยนะซีรีส์นี้ก็สอนทีมเสร็จแล้วผมก็มาแจก add-on ทีมต่อแจก add-on ทีมเสร็จแล้วผมก็มาสอนทำให้ระบบสมบูรณ์และต่อไปจะเป็นการสอนทำระบบ Victory Command หรือ Command ชัยชนะอันนี้รอติดตามชมกันได้เลยครับบอกเลยว่าใครที่ตามซีรีส์ Command ของผมเนี่ยต่อไปจะทำเซิร์ฟเล่นของตัวเองได้เลยนะครับไว้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ